พี่บุ๋มค่ะพูดถึงอุบัติเหตุที่สิงคโปร์หน่อย เกิดอะไรยังไงขึ้นเนี่ย
ค่ะ อ๋อ วันนั้นไป ไปกินบะหมี่ที่สิงคโปร์ค่ะ แล้ว
ไปกินไกลจัง
ค่ะ แต่เพียงแต่ว่าวันนั้นเนี่ยคือขึ้น เอ่อ ลงจากเครื่องบินแล้วเนี่ย ก็ขึ้นรถแท็กซี่ของ ของสนามบินนะคะ แล้วจากนั้นเนี่ยก็ขึ้นบนทางด่วน ขณะที่อยู่บนทางด่วนจู่ ๆ ก็มีอะไรมาอัดหลังเรา ปึ้ง แบบแรงมากอะค่ะ เพราะว่ามันวิ่งกันบนทางด่วนด้วย ก็เลยเรารู้สึกแบบครั้งแรกที่ ที่ ที่ตอนชนเนี่ย ความรู้สึกมันเหมือนมีหินมากระแทกหลังบุ๋มเต็ม ๆ เลยค่ะ แล้วเหมือนเลือดมันวิ่ง เลือดแบบร้อน ๆ อะ มันวิ่งตั้งแต่คอไปจนถึงหลังล่าง
คือความรู้สึก
ความรู้สึกเป็นแบบนั้น แล้วเราก็ชา ๆ ๆ แล้วด้วยความที่เราเป็นกู้ภัย เราก็จะรู้ว่าเวลาเกิดอะไรอย่างเงี้ย คุณ แรก ๆ เราจะยังไม่รู้สึกเจ็บอะไรมากต้องรอสัก
อ่า
ชั่วโมงสอง ชั่วโมง มันถึงจะมีอาการว่ามันรู้สึกอะไรยังไง ก็เลยเก็บข้อมูลคนขับ คนชนอะไรให้หมดเลยนะคะ แล้วก็ไปกินบะหมี่ค่ะ
ยังไปกินอยู่
ค่ะ ยังไปกินอยู่เพราะยังรู้สึกไม่อะไร แต่ตอนที่กินเนี่ยมันรู้สึกวิง ๆ อื่น ๆ อะไรอย่างเงี้ย แต่พอเช็กอินที่โรงแรมเท่านั้นแหละ วิ่งสลับกันกับเพื่อน ส อาเจียนกันค่ะ
อ๋อ
จนกระทั่งพอครั้งที่ สอง บุ๋มเริ่มอาเจียนเป็นเลือด แล้วเพื่อนเนี่ยรู้สึกตาพร่า ๆ เหมือนกับเลนส์ตาเลื่อน มีรอยช้ำม่วงขึ้นมา ส่วนตัวบุ๋มเองเริ่มหายใจไม่ออกค่ะ เหมือนแบบกล้ามเนื้อมัน เอ่อ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า muscle spasm ค่ะ ก็คือมีการคลั่งของ คือการกล้ามเนื้ออักเสบเฉียบพลัน ก็เลยทำให้เดินตัวงอแล้วเริ่มหายใจไม่ออก ก็เลยคิดว่า อะ
ต้องไปโรงพยาบาล
ไปโรงบาลดีกว่า เพราะว่าเริ่มอาเจียนหลายรอบ แล้วก็อาเจียนทั้งคู่เนี่ยมันไม่ปกติค่ะ
แล้วไปถึงคุณหมอว่ายังไงบ้างคะ
จะ
เป็นอะไร
ไปถึงคุณหมอ คุณหมอก็เอกซเรย์อะค่ะ เอกซเรย์แล้วก็ดูอาการเบื้องต้น ก็สิ่งที่เจอก็คือเป็นด้วยกล้ามเนื้ออักเสบเฉียบพลันนั่นแหละ แล้วก็ด้วยตัวกระดูกไม่มีอะไรเท่าไร แต่เพราะว่าบุ๋มอะใส่สาย ใส่ ใส่ belt นะคะ ใส่ safety belt เอ่อ ในส่วนอื่นก็คงหมอบอกว่าให้พักรักษากล้ามเนื้อนิดหนึ่งค่ะ นั่นก็เพราะว่ามันยังหายใจไม่ค่อยดี
จังหวะที่มีการอาเจียนจังหวะที่ตัวงอแล้วคุณแม่บุ๋มรู้สึกว่าตายแล้วฉันหนักเหมือนกันนะเนี่ยเป็นอะไรไหมอย่างเงี้ย
ใช่ ๆ ๆ วันนั้นเนี่ยถึงได้รู้สึกว่า อุ๊ย รถชนเราหนักแฮะ
เออ
ตอน ตอนแรกแบบชิลมากไง ยังไปกินข้าวต่อ
จ้ะ
กินบะหมี่ต่อ แต่พอเริ่มมีอาเจียนเท่านั้นแหละ เราเริ่มรู้สึก อะ หนักแล้ว
อืม
เริ่มหายใจไม่ออก อะ หนักแล้ว
เออ
เดินตัวงอ อะ หนักแล้ว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถามว่ากลับไหม ไม่กลับ
เออ
อา เนี่ยแหละความดื้อ แล้วก็
เออ
ไออย่างพอเอ็กซเรย์เรียบร้อยแล้วหมอได้แจ้งไหมว่าตรงไหนน่าเป็นห่วงหรือว่ายังไง
เอ่อ ช่วงกล้ามเนื้อคอค่ะ กล้ามเนื้อตรงคอ เพราะว่าค่อนข้างจะมีผลกระทบกับการแทก กระแทกค่อนข้างจะแรงพอสมควร แล้วก็ของเพื่อนค่ะ เพราะว่า เอ่อ กระ กระจกเลนส์ตาเลื่อนค่ะ
อืม
เพราะขอบมือถือกระเด็นค่ะ กระเด็นแล้ว
อ๋อ
กระแทกเข้าตาตรงเนี้ยค่ะ ก็ต้องพักการรักษาตัวพอสมควรค่ะ ถ้าไม่ดีขึ้นอาจจะต้องผ่า อะไรอย่างเงี้ย แต่เพียงแต่ว่าอย่างของบุ๋มเนี่ยก็ไม่ ไม่ ไม่เป็นอะไรมาก แต่เท่าที่ดี เท่าที่เช็กอาการของเพื่อนก็ไม่ได้เป็นอะไรมากค่ะ ตอนนี้ดีขึ้นแล้วค่ะ โชคดีไป
ตอนนี้ ตอนนี้ก็คือแม่บุ๋มร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ไม่ร้อยก็ต้องร้อยค่ะ เพราะคิวงานแน่นมากค่ะ
พี่บุ๋มกลับได้กลับมาเช็คที่เมืองไทยไหมครับผมว่า
กลับมาเช็คค่ะ กลับมาเช็คค่ะ แล้วก็ให้คุณหมอดูผลเอ็กซเรย์ดูอะไรเพิ่มเติมว่าจะต้อง เอ็ม อาร์ ไอ ไหม แต่บังเอิญอาการต่างๆมันหยุด มันพอดีแล้ว แล้วเราก็ ก็ ก็ยังรู้สึกว่าเรายังโอเคขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่ได้หักโหมกับชีวิตมากนักด้วยแล้วก็งาน
แล้วคู่กรณี
แล้วก็งาน งาน งานวันแรกที่กลับมานั่งเฉยๆ อ่ะ แค่นั่งเฉยๆ นั่งเล่าข่าวเฉยๆ มันก็เลยยัง ยังไม่ ไม่ แต่ถ้าเป็นละครแล้วต้องถ่ายเลยอาจจะไม่ได้
แล้วทางคดีทางคู่กรณีที่ที่นู่นเขาว่ายังไงบ้าง
เอ่อ โชคดีตรงที่ มีน้องโบชมพูที่ร้องเพลงชิมิชิมิ บลูเบอร์รี่อะค่ะ บลูเบอร์รี่
อ่าอ่าบูเบอรี่
อยู่ที่สิงคโปร์ น้องก็เลยประสานให้ค่ะ แล้วแท็กซี่ของที่นั่นเนี่ยจะเป็นแท็กซี่ของทางภาครัฐยังไงเขาก็ต้องชดใช้อยู่แล้วค่ะ
อ๋อคือคนชนเป็นแท็กซี่
ค่ะ ว่าคนชนไม่ใช่ค่ะ คนชนเป็นรถเช่า
อ๋อรถ
แต่ด้วย ด้วยที่เรานั่งเหมือนพรบรถยนต์อย่างนั้นน่ะเป็นแท็กซี่ของทางภาครัฐเขาก็ชดใช้ให้ค่ะ
แท็กซี่
แต่เพียงแต่ว่าอาจจะต้องดำเนินการสักนิดนึงช้านิดนึง ซึ่งน้องโบเขากำลังดำเนินการให้อยู่ค่ะ
แต่ว่าเราไม่ต้องกลับไปเคลียร์ใดๆอีก
กำลังหาเรื่องกลับไปค่ะ กลับไปรับตังค์ค่ะ
แม่แม่เช็คดวงไหมคะมันเคราะห์หรืออะไรตรงไงตรงนั้นทำไมอยู่ดี
<laughs> โอ้เหรอ นั่นน่ะสิ ก็ไม่รู้แต่ก็รู้สึกแบบทำไมถึงต้องมาเจออะไรอย่างนี้ ก็ไม่รู้อาจจะเป็นแบบช่วงฟาดเคราะห์จริงๆ
เออ
เพราะว่ามันมีเรื่อง
ค่ะ
กระหยุมกระหยิมเกิดขึ้นจริงๆกับตัวบุ๋มด้วยอะค่ะ
อ่า
แล้วก็เกิดความรู้สึกไม่สบายใจก่อนหน้าที่จะไปสิงคโปร์ไม่กี่วันเพิ่งไปบริจาคโรงเย็นมา
จ้ะ เออ
เพราะด้วยความไม่สบายใจว่าเรารู้สึก เอ๊ะ ทำไมช่วงนี้มันแบบรู้สึกติดติดขัดขัดรู้สึกแบบ
ค่ะ
ไม่ใจไม่สบายใจอะ
อ่า
ก็เลยแบบเออไปบริจาคโรงเย็นเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราอาจจะรู้สึกว่าเออเพราะเราทำอะไรอย่างนี้หรือเปล่าถึง
มันก็เลยเบาลง
เบาลงอะไรอย่างเงี้ย
เบาลง
จากที่หนักคือต้องหนักแล้วปกติไม่คาดเข็มขัดนะคะ ถ้านั่งเบาะหลังอะ
เออ
ถ้าวันนั้นบุ๋มโดนจริงๆอาจจะพุ่ง ไปข้างหน้าแล้วก็ได้อย่างเงี้ย ใช่ แต่ไม่รู้คิดยังไงคาดจนเพื่อนยังงงเลยว่าแกคาดเหรออะไรอย่างเงี้ย นั่งเบาะหลังด้วย
อันนั้นเป็นครั้งแรกที่เจออุบัติเหตุในต่างประเทศ
ใช่ค่ะ ครั้งแรกเลยค่ะ
จังจังหวะที่รู้สึกว่าหนักพี่บุ๋มห่วงอะไรมากที่สุดคะงานตัวเองหรือครอบครัวหรืออะไรยังไง
คิดถึงหน้าลูกค่ะ
ค่ะ
จังหวะแรกที่รถชนแล้วชนเราเราอะ แล้วเราไม่กล้าขยับตัวเพราะเราต้องค่อยๆเช็คก่อนใช่ไหมคะ
จ้ะ
จังหวะแรกคิดถึงหน้าลูกค่ะว่าเฮ้ย
ค่ะ
จะได้เจอกลับไปเจอเขาไหมอะไรอย่างเงี้ย กลัวมากอะกลัว
ขนาดนั้นเลยเหรอแม่ในใจคิดขนาดนั้นเลยเหรอ
กลัว กลัวมากค่ะ เพราะเราไม่รู้ว่ามันจะมาอีกคนแบบวิบแวบสองจะมีรถมาชนต่อไหมหรืออะไรไหมอะมัน
ค่ะ ค่ะ
เพราะมันบนทางด่วนด้วยอืม
อืม
แล้วสามีว่ายังไงบ้าง
สามีถามคำเดียวค่ะ ก็เราส่งคลิปไปให้เขาดูว่าเออมันเกิดเรื่องอย่างนี้เกิดขึ้น
ว่า
สามีก็ถามกลับมาคำนึงว่ามดลูกปลอดภัยหรือเปล่า
ว้าย
อ้าวแสดงว่าอย่างที่พี่บุ๋มเคยให้สัมภาษณ์ที่งานพรายก็คือสามียังตั้งเป้าว่าอยากจะมีลูกอีก
ทำไมเขาห่วงหมดเลย
อืม
แล้วเราอ่ะใจ
แล้วเขาอะวัตถุประสงค์เขาชัดเจน
เราใจอ่อนเราใจอ่อนไหม
อ่า
เราเขาไม่ได้ห่วงแขนเคิร์
ไม่
ครับ
ขา
เราก็บอกไปแล้วเราก็เขียน
เพราะเพราะเราส่งคลิปไปมันยังน่าจะยังปกติ
ก็ใช่เพราะเขาเห็นว่าเออก็ส่งคลิปได้ก็คงไม่เป็นไรมากมั้งเขาก็เลยถามว่ามดลูกปลอดภัยดีไหมอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ อ๋อเป็นห่วงตรงนั้นแทน
ใช่เป็นห่วง
เขากลัวกระทบไปถึงกัน
ไม่ได้ห่วงหลังเมียก่อนเลยว่ายังไง
ไม่ห่วงกระดูกสันหลังฉันเลยอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่า
จังหวะนั้นพอเราได้ยินคำว่ามดลูกเรารู้สึกไงแม่
มันช็อต feel ไหมแม่
เราก็แบบโอ๊ยอะไรจะเป้าหมายชัดเจนขนาดนี้เออแต่เราเราแต่เรารู้แหละเขาไม่อยากให้เราเครียด
อ่
ค่ะ
ค่ะเราคือมันคบกันจนรู้แล้วอะ
า แต่ถ้ามองในมองมุมขำๆก็ขำแต่ในมองในมุมว่าเขามีความตั้งมั่นตั้งใจว่า
อยากจะมีเนี่ย
ยังไงก็คือต้องมาแน่
อะไรอย่างงี้
มาแน่มีแน่เอาแน่
ใช่ใช่ใช่
เอาแน่
เราบอกว่าเลี้ยงอเล็กให้รอดก่อน
ค่ะ
อ่า
ค่ะเพราะตอนนี้คือซนมาก
บ่ายเบี่ยงยากไหมแม่บุ๋ม
อ่า
คะ
บ่ายเบี่ยงยากไหมเวลาเขาแบบจะปะจะทำเป้าหมาย
หรือว่าเราต้องตามใจ หรือว่าเราต้องตามใจสามี
อุ้ย ลูกลูกนอนขวางอยู่ยังโอเคอยู่โอเคโอเค
อ่า
อ๋อ จริงๆ
ยายลูกไหมยายลูกไหม
ไม่ไม่ย้ายไม่ย้าย
จริงๆเราหวั่นใจไหมกลัวว่าเขา ตั้งเป้าหมายเป้าหมายมีไว้พุ่งชนเรายังไงบ้าง
ก็ก็ก็ ปฏิเสธลำบากหรอกค่ะ
เหมือนเราขัดไม่ได้นะ
มันขัดไม่ได้ค่ะตั้งแต่อเล็กแล้ว <laughs> ค่ะ
เออจริงๆมีบอกไหมว่าเออถ้าฉันมีลูกคนที่สองคุณต้องเอาที่ดินมาอีกหรือว่ายังไงไหมเพื่อเป็น
บอกแล้วค่ะ
อะไรยังไงบ้าง
บอกว่าบอกว่า
บอกว่าต้องมีข้อแลกเปลี่ยนค่ะเพราะว่าเพราะว่าร่างกายฉันจะแบบกระดูกฉันสลายไป
เออ
อ่า
อะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วข้อแลกเปลี่ยนที่เราแจ้งให้ทราบไปคือ
ยื่นไป
เขาก็เขาเขาก็รู้ว่าค่ะคือการสร้างความมั่นคงให้กับดิฉัน
ต้องเป็นที่ดินหรือเงินสดหรือยังไงคะ
อะไรอย่างนั้นเป็นต้นค่ะโอลี่ค่ะ
อ๋อ
แสดงว่าคนที่สองมันก็ต้องตัวเลขมากกว่าคนแรก
ได้โปรดค่ะ <laughs> ได้ก็ดี
แล้วเขาโอเคไหมเขาโอเคกับข้อเสนอเราไหม
โอ้เขาเขาโอเคอยู่แล้วค่ะเพราะเขาก็รู้ว่ายังไงเราก็ให้ลูกอะใช่
เขา
เออ
ไหม
เขามอบให้หรือยัง
มอบให้หรือยังคนแรกให้แล้วค่ะ
คนที่สองว่าที่ที่จะมา
โอ้ยยังสิยังไม่ได้มีต้องรอ
อ๋อก็คือต้อง
แล้วแล้วคิดว่าจะ
ปีก่อน
ต้องมีมาก่อน
เมื่อไหร่พี่บุ๋ม
ฮะ
คนที่สองคิดว่าจะเมื่อไหร่
ไปไกลๆเลย <laughs>
ไม่แต่ แต่พูดแต่พูดเหมือนพี่บุ๋มก็พร้อมแล้วนะ
อ่าพี่
พี่ผมดูใจ
ไม่หรอกคือด้วยอายุมากกว่าด้วยอายุมากกว่าแต่ด้วยด้วยอีกใจหนึ่งก็ไม่อยากจะมีแล้วอะค่ะเพราะว่าเราก็รู้สึกว่าเราเต็มอิ่มตรงนี้แล้วแล้วอายุด้วยอะไรด้วยค่ะ
อ่ะไม่งั้นถามเลยล่าสุดเราไป check up ไปว่าถ้าเราจะมีคนที่สองคุณหมอว่าเรายังเป็นแม่พันธุ์ชั้นดีอยู่ไหมครับ
คุณหมอพูดเลยค่ะว่ายังเป็นแม่พันธุ์ชั้นเยี่ยมค่ะ
รอด
หรือว่าตอน
รอ
เ
ด
นี้
ออ
รอด
ไม่ได้เกทับใครนะเนี่ย
หรือ
ไม่ไม่ไม่
รอด
เออ
ไม่
หรือว่าตอนนี้แม่เอ๊ะแล้ว
ยัง
เหรอ
ไม่ต้องถามไม่แน่เดี๋ยวแม่อยู่ดีเซอร์ไพรส์
ยัง
เดี๋ยวแม่
คลอดอีกกลาง
โอ้ยถ้า
เซอร์ไพรส์อีกนะ
เดือนนะ
ไปอีกไม่ไหวนะ
ถ้าถ้าเอาไม่ไม่เอาเซอร์ไพรส์กันแล้วเหรอ
ไม่เอาแม่
อ้าว ไม่ได้อยู่ดีเอ้า
ประกาศวันนี้พรุ่งนี้ไม่คลอดอะ
เอ๊ะเอ๊ะหรือเปล่า
เออ
ไม่
ที่วัน
ไม่ได้
ได้นะ
นี้ใส่ชุดอยู่แสดงว่าเดี๋ยวกลัวชุดเมื่อกี้เดี๋ยวชุดรัด
แม่
ไม
ชุดหลวม
่ไม่
อ่ะเอียงข้างเอียงข้าง
อย่างนี้ข้างยังแบนอยู่นะคะ
เออ
เออ อ่ะกลับมาที่เรื่องลูกเห็นเมื่อกี้บอกว่าลูกเริ่มรู้แล้วเริ่มเอานิ้วไปแหย่นู่นนี่ได้
ใช่แล้วก็เมื่อกี้อะค่ะก่อนที่จะมาถึงงานเนี้ยค่ะน้องเอามะม่วงค่ะยัดใส่โทรศัพท์คุณพ่อค่ะ
ยังไงอ่ะ
ยัดใส่รูชาร์จแบตอะค่ะ
อ๋อ
ค่ะทำให้
เอามะม่วงที่เป็นที่แกะแล้วสิ
ใช่ก็คือเขากินมะม่วงแบบมะม่วง มะม่วงหวาน อย่างเงี้ยค่ะ มะม่วงแบบน้ำดอกไม้ แล้วเขาก็เอามะม่วงอะค่ะ
อ่า
กินเสร็จแล้วคว้าโทรศัพท์คุณพ่อ แล้วก็เอาไปถูละเลง
โอ
แล้วก็ทำให้ชาร์จแบตไม่ได้ค่ะ
้
คุณพ่อก็เลยโทรมาแจ้งค่ะว่า ตอนนี้โทรศัพท์ชาร์จแบตไม่ได้
โอ
เออจริงๆพอใน้วัยนี้เราต้องระวังมากแค่ไหนเพราะด้วยความที่เขาอะ
ค่ะ โอ้โฮ
เด็กผู้ชายเนาะ
ระวังเยอะมากค่ะ แล้วก็ไม่คิดว่าเราต้องหาพี่เลี้ยงมาเยอะขนาดนี้ค่ะเพราะเขาแบบ
กี่คนคะ
สะ สองสาม คนแล้วค่ะ ตอนเนี้ยค่ะ
ต่อน้องหนึ่งอันอีกหนึ่ง
ตอนน้องหนึ่งคนเหรอคะ
ไม่แต่สลับนะคะสลับกันไม่ได้คนเดียว
อ๋อ
เพราะว่าคนเดียวไม่ไหวค่ะ คนเดียวประจำแบบไม่ไหวจริง ๆ ค่ะ เพราะน้องไวมาก ไวมาก แล้วค่อนข้างจะแบบ เขาเรียกค้นหาโลกใบนี้ <laughs>
เออแสดงว่าก็มีความต่างจากการเลี้ยงน้องอันดามัน
อันดาจะเรียบร้อยกว่าเยอะเลยค่ะ อันดาจะแบบนั่งนิ่ง
เออ
ๆ บ้าง แต่นี่ไม่นิ่งเลยค่ะ
เออ
ค่ะ
น้องกี่เดือนแล้วคะ
เก้า เดือนค่ะ เก้า เดือน ไวมาก ใช่ เก้า เดือนแล้ว
ยังให้นมอะไรอยู่ไหมคะ
ยังให้นมอยู่ค่ะ ยังเป็นนมแม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ค่ะ
ก็คือตั้งใจจะให้ไปจนถึงขวบหนึ่งเลย
เอ่อ น่า ตอนนี้ถ้าที่ปั๊มได้ก็น่าจะอยู่ได้สัก สาม ปีแล้วค่ะ สาม ตู้เย็นหลังใหญ่แล้วค่ะ ก็ ก็น่าจะอยู่ได้ยาว ๆ ก็ยังไงก็สนับสนุนเรื่องนมแม่อยู่ค่ะ
สามีเริ่มทวงคืนหรือยังคะว่าของฉัน ฉันต้องเอาคืนแล้วลูก
<laughs> ตอนนี้ก็ห่วงแต่มดลูกอย่างเดียว <laughs> ครับผม
อ๋อ
ยังได้อยู่
อ่ะแส แสดงว่าก็ต้องถ้าจะมีก็คือต้องมีในภายในเร็วๆนี้หัวปีท้ายปีอย่างนี้ป่ะพี่บุ๋ม
คือถ้าจะมีก็คงจะมีเร็ว ๆ เนี้ยค่ะ แต่ถ้าไม่ ไม่มีหลังจากนี้ก็คง บุ๋มก็คงไม่เอาแล้วแหละ
หรือว่าช่วงนี้ที่คือเขาให้เราปล่อยตัวเหมือนว่าไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ตามที่เราอยากเที่ยวแล้วกลับมาก็คือ
น่าจะเป็นอย่างงั้น <chuckles> ตอนนี้
ให้เราตายใจ
ตอนนี้ยังให้เราตายใจอยู่ค่ะ <laughs> ขอบคุณ
โอเคครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
พี่ผมอินเสิร์ตหน่อย แล้วตอนนี้มันยังเจ็บอยู่บ้างไหมแม่
ไม่ ๆ ๆ ๆ
คือมันหายแล้วใช่ไหม
ใช่ อาทิตย์ อาทิตย์กว่าแล้ว